อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกไขฮึกฮัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย คติสอนใจเกี่ยวกับเรื่องความคิดของคน ความคิดของคนเปรียบเสมือนอาวุธอันแสนประเสริฐ แต่คนเก่งที่แท้จะไม่ใช้อาวุธนั้นทำร้ายผู้อื่น เว้นแต่โดนบีบบังคับด้วยสถานการณ์ถึงขีดสุด ให้ต้องใช้อาวุธอันประเสริฐนั้น เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความ คติสอนใจเกี่ยวกับคำพูด การเป็นคนที่จะได้ดีหรือตกยากนั้นอยู่ที่การพูด ถ้าพูดดีก็จะมีคนรักใคร่เมตตา ดังนั้นจะพูดจาอะไรออกไปควรคิดไต่ตองให้ดี ถึงบางผู้พูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา คติสอนใจในเรื่องของการใช้คำพูด คำพูดเมื่อพูดออกไปแล้วไม่สามารถนำกลับมาได้ ดังนั้นเมื่อเราจะพูดจาอะไรออกไปให้เราคิดก่อน อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจ มีคติสอนใจในเรื่องของการใช้คำพูด ไม่มีความหวานใดๆจะสร้างความพึงพอใจให้กับคนเราได้เท่ากับคำพูดหวานหูเพียงไม่กี่คำ และก็ไม่มีอาวุธใดที่จะฆ่าคนให้ตายทั้งเป็นได้เท่ากับคำพูดเพียงไม่กี่คำเช่นกัน เป็นตอนที่ฤาษีสอนสินสมุทรในเรื่องของจิตใจของมนุษย์ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน คติสอนใจเกี่ยวกับจิตใจของคนเรา อย่าไว้ใจใครง่ายๆ จิตใจของคนเรานั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันนี้คิดดี ปฏิบัติดี พรุ่งนี้อาจกลายเป็นตรงกันข้าม ดังนั้นไม่ควรประมาท แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา รู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี มีคติสอนใจเกี่ยวกับการเอาตัวรอด ให้รู้จักการระมัดระวังรอบคอบ รักษาตัวให้รอดพ้นจากภัยอันตราย แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก ใครอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ก็แต่กาย มีคติสอนใจในเรื่องของความรักของแม่และลูก ความรักและความผูกพันระหว่างแม่ลูกเป็นอมตะ ไม่มีสิ่งใดเปรียบได้ อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้องค์พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา คติสอนใจในเรื่องของการนินทา ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา แม้แต่องค์พระสัมมา มณี ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้อยู่ในใต้ล่าสุธาทาน ขอพบผ่านพิศวาสมิคลาดคลา แม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบ พี่ขอพบศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัวตัวพี่เป็นภุมลา เชยปกาโกสุมปทุมทอง แม้เป็นถ้ำอำไพขอให้พี่ เป็นราชสีห์สมสู่เป็นคู่สอง ขอติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป